สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กับเกม Horus Eye นะครับค่าย Slot Joker มาในทุน 200 บาทนะครับ มาดูกันว่าช่วงนี้นะครับ จะเกลือไหมนะครับ ผมเห็นครับว่าช่วงนี้ไม่ค่อยแจกนะครับ เกลือนะครับมี 200 ก็เริ่มไปที่ bet 2 บาทครับ106 บาทนะครับเราไปดูกันว่า106 บาทแรก จะได้อะไรไหมนะครับ มา เริ่มกัน ครั้งที่1 10 10เงียบนะครับ2คิวปุ๊บ ก็เงียบเหมือนเดิม ครั้งที่3ปั๊บ โอ้โหเงียบจัดเลย เช็คปุ๊บ ก็ยังเงียบอีกนะครับ ปั๊บปั๊บปั๊บ เงียบ ยาวๆว้าวรัวๆ <coughs> คิวปั๊บปั๊บ ก็เงียบ มา สองไม้ยังไง10ไม้ท้าย สวยงามครับไม้แรกว้าวนะครับ 4 บาทไม่พอซื้อด้วยโอ้โห เล็กน้อยๆก็ไม่ให้กัน ไป ซื้อเบ็ด1 บาทนะ53 บาทมา ดูดิรอบนี้ก็จะยังไงนะไม่มีแล้วนะ งบมีเท่านี้นะวันนี้ มายังไงไม้แรกเปิดไปไม่ได้นะ ช่วงนี้โดนดูดไปเกือบ 5,000 บาทนะครับในรอบอาทิตย์นี้ หมดตัวแล้วครับก็เหลือ200เนี่ย ไปใช้ไปซื้อกินไปกินอะไรแล้วกลับมาโอ้โหก็ยังไม่มานะฮะเบ็ด1 บาท ก็ยังเงียบนะฮะ ไม้ที่6แจ็ค ก็เงียบนะครับ เจ็ดโอ้โห เงียบจ้า คือมันก็บางทีก็เกินไปนะสำหรับผมนะ คิวเนี่ย ดูแจ็คดูใบพัดดิ โห เปิดคำสิวาวนะครับ มาไวไปไวครับคลิปนี้2 นาทีนะ จบ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับนี่นะครับ เบาๆครับวันนี้